สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เรามาเจอกันในวันพฤหัสบดีที่ 24 มีนาคม 2565 นะครับผม วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ 16 ของการก่อสร้างนับตั้งแต่วันเริ่มสร้างตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม 2565 เป็นต้นมานะครับผม วันนี้รถโม้ปูนจาก PP Concrete นะครับพี่น้องมา ก็มาตามคำสั่งของนายช่างของเรานะครับ สมปองดูโฮมนะฮะหรือว่าสมปองเอนจิเนียริ่งครับพี่น้อง <laughs> และทีมงาน นะครับผม เนื่องจากว่าเรายก คานสูงหนีน้ำประมาณ 1.5 เมตรนะครับพี่น้อง เพราะกระต๊อบน้อยหลังนี้เนี่ย จึงจะต้องเทคาน ใส่ โดยการวิธีใส่กระบะปูนก่อนนะครับแล้วก็จ้วงนะครับผมแล้วก็เทใส่คานที่อยู่ข้างบนที่สูงๆแบบนี้นะครับพี่น้องนะไม่สามารถยก รางของปูนซีเมนต์เนี่ยนะครับผม มาบนคานอันนี้ได้นะครับผม ตรงส่วนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนของ การทำ คานนะครับผม ในห้องนะครับที่เป็นเรียกว่าห้องรับแขกนะครับผมเป็นช่วง ห้องที่ 1 2 3นะครับผมเป็นตอนที่ 3 หรือว่าช่วง 3 เมตรนะครับพี่น้อง นะครับผม จะมีเททั้งข้างบนข้างล่างนะครับผมนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าที่ของลุงคนสวนเนี่ยมันแคบมากนะครับทั้งทิศเหนือและใต้เนี่ย จะถมที่เพื่อปลูกบ้านน้อยนะครับพอดีมากเลยนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเอียงรถไปทาง ทิศใต้หรือว่าเอียงรถไปทางทิศตะวันตกอันนี้เนี่ยนะครับผม รถก็จะตกไปในท้องนา <laughs> ที่ถมสูงขึ้นมา 4 เมตร ทันทีเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นจึงต้องใช้วิธีนี้นะครับผม รถเนี่ยจะสามารถเข้าได้ทางทิศตะวันตก มาทางบ้านน้อยเนี่ยได้ทิศทางเดียวนะครับผมนะ อันนี้ช่างก็ช่วยกันนะฮะทั้งระบบแมนนวลแล้วก็ระบบรถเนี่ยช่วยกันนะครับผม นี่นะครับผมก็เป็นการเทคาน ล่างนะครับคานล่างนะครับก็ทำกันง่ายๆเนี่ยนะครับผม แบบเบอร์อะไรไม่ต้องเอาแล้วนะครับผมขุดเป็นร่อง ตามแนว เหล็กข้ออ้อยที่วางไว้นะครับผมแล้วก็เทไปเลยนะครับผม นี่คานนี่ก็จะมีเฉพาะรอบนอกด้านนอกนะครับอันนี้ก็ทีมงาน ของช่างปองนะครับพี่น้อง เอาละครับผมก็คิดว่าการเทคานนะครับในวันนี้นะครับผมก็คือช่วงห้อง living room นะครับหรือว่าห้องรับแขกนะครับก่อนที่จะไปถึงห้องครัวริมโน้นนะครับที่ นายช่างของเราเนี่ยยืนอยู่ตรงนั้นนะก็จะกลายเป็นห้องครัวนะครับผมนะแล้วก็ที่บรรดา ทีมงานยืนอยู่นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับพี่น้อง <laughs> นะครับ นี่ก็เป็นการเทคานใกล้ๆนะครับผมเดี๋ยวลุงก็หลบก่อนนะครับผมก็จะได้ทำงานสะดวก นี่นะครับทั้ง ช่างใหญ่ช่างเล็กก็ช่วยกันนะครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นแบบนี้แบบนี้นะ เป็นแบบนี้ครับพี่น้อง <laughs> นี่นะครับดูไปนะครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวลุงขอจบคลิปนี้นะครับผมที่ตรงรถโม้ปูนนะแล้วก็ตรงที่ทีมงานกำลังเทคานอยู่ตรงนี้นะครับผมนะฮะ สำหรับท่านที่สนใจอยากจะทำ บ้านเล็กในสวนน้อยหรือว่าเป็นบ้านหลังเล็กๆอยู่ในวัยเกษียณนะครับผม ภายใต้งบที่จำกัดแล้วก็ภายใต้เงื่อนไขที่จำกัดว่าไปอยู่ข้างแม่น้ำเจ้าพระยาน้ำมันจะท่วมเตียงนอนอย่างเงี้ยนะครับผมต้องยกพื้นหนีอย่างนี้เนี่ยนะครับ จะทำยังไงนะครับก็อาจจะเป็นการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับผมนะ เพราะว่าบางทีเราไม่มีประสบการณ์เนี่ยมันก็จะคิดไม่ออกว่าจะทำไงนะฮะก็ต้องดูตัวอย่างจากคนที่ทำมาก่อนนะลุงคนสวนก็ไม่เคยไปดูคนอื่น นะครับผมแต่ว่าก็มีโอกาสได้ดูได้ประโยชน์จาก YouTube ของรุ่นพี่ๆที่ทำบ้านก่อนลุงคนสวนเนี่ยนะครับผม นะฮะ ใครที่สนใจก็มากด ไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง Organic Garden by UncleNa ได้ครับพี่น้อง นะครับแล้วก็หวังว่า FC ของลุงคนสวนทุกท่านนะที่มาดู คลิปเนี่ยก็จะเกิด ไอเดียนะครับในการที่จะไปทำบ้านน้อยของตัวเอง ได้อย่างมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับผม แล้วก็ขอให้ทุกท่าน ที่มากดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงคนสวนนั้นนะมีสุขภาพดีแข็งแรงนะครับแล้วก็มีปัญญากระจ่าง ในการที่จะทำบ้านน้อยนะครับผมของตัวเองในอนาคตนะครับผม คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ happy happy สวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ไว้ขารถเดินไปอีกเลยนะ
สองกระบะนะ
ไม่เป็นไร
ลองเทแถบนี้ให้หมดเลยก่อนก็ได้ แถบเนี้ย ถ้าเทออกหัวเสานอกคนนู้นได้นะ